สวัสดีจ้าเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวครูแพรก็จะมา พาเด็กๆทำนะคะแบบฝึกหัดนะคะเกี่ยวกับการเขียนผังงานเนาะครั้งที่แล้วนี้ครูแพรก็สั่งให้เด็กๆนะคะทำไปแล้วนะคะก็จะมีการเขียนผังงานนะคะหน้าที่21หน้าที่22เนาะ23 24เด็กๆก็ทำไปแล้วนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่2การออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายเนาะ เดี๋ยวมาวันนี้นะคะมันก็จะยากขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูแพรจะพาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่25นะคะในหัวข้อที่3นะคะแต่ก่อนเด็กๆจะไปทำนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูแพรจะมาทบทวนนะคะเกี่ยวกับสัญลักษณ์นะคะในการใช้ในการเขียนผังงานนะคะว่ามีชื่อเรียกว่าอะไรความหมายของมันว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกนะคะไปเลยค่ะ สัญลักษณ์ที่1นะคะก็คือเริ่มต้นหรือสิ้นสุดนั่นเอง start นะคะ end นะคะ ความหมายของมันก็คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการทำงานเนาะต่อมาสัญลักษณ์ที่2นะคะก็คือกระบวนการหรือ process นั่นเองนะคะก็คือเป็นการประมวลผลเช่นการคำนวณหรือการกำหนดค่าหรือว่าเป็นขั้นตอนนั่นเองนะคะในการทำงานเนาะต่อมาเงื่อนไขการตัดสินใจค่ะก็คือ decision นะคะความหมายของมันก็คือการตัดสินใจตามที่เงื่อนไขนะคะที่กำหนดไว้นะคะต่อมาค่ะก็คือการรับแสดงผลนะคะก็คือ input และ output นะคะเป็นการรับและแสดงผลข้อมูลนะคะโดยไม่ระบุอุปกรณ์เนาะต่อมาค่ะ การแสดงผลนะคะ display นะคะก็คือการแสดงผลนะคะออกทางจอภาพออกทางหน้าจอนั่นเองนะคะต่อมาค่ะ flow line นะคะก็คือทิศทางนะคะก็คือการทิศทางดำเนินงานนั่นเองนะคะว่าลูกศรมันจะหันไปทางไหนเนาะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือจุดเชื่อมต่อนะคะ connector นะคะก็คือเป็นจุดเชื่อมต่อนะคะภายในผังงานนั่นเองนะคะ การความหมายของสัญลักษณ์และชื่อนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะที่ใช้ในการเขียนผังงานเนาะทีนี้มาดูงานของเราวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปนะคะหน้าที่25นะคะในหัวข้อที่3นะคะ ในหัวข้อที่3เนาะเดี๋ยวครูแพรออกตรงนี้ก่อน ในหัวข้อที่3หัวข้อที่3นะคะเดี๋ยวครูแพรจะเป็นคนอ่านโจทย์นะคะเด็กๆก็ดูตามไปด้วยแล้วกันนะคะก็คือ สวนสัตว์แห่งหนึ่งจัดกิจกรรมนะคะเชิญชวนนะคะผู้ปกครอง นะคะให้พาบุตรหลานมาร่วมชมฮิปโปโปเตมัสนะคะตัวใหม่นะคะที่สวนสัตว์โดยราคาบัตรเข้าชมสวนสัตว์มีดังนี้ อันดับแรกนะคะก็คือเด็กที่มีอายุไม่เกิน10ปีสามารถเข้าชมฟรีได้นะคะต่อมาก็คือเด็กที่มีอายุเกิน10ปีนะคะแต่ส่วนสูงไม่เกิน120เซนติเมตรได้รับส่วนลดในการเข้าชมนะคะก็คือ 50% นะคะต่อมาส่วนสูงไม่เกิน130เซนติเมตรนะคะได้รับส่วนลดเข้าชมนะคะ 20% นะคะต่อมาก็คือส่วนสูงไม่เกิน140เซนติเมตรนะคะได้รับส่วนลดค่าเข้าชมนะคะ 10% นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะวิธีการเขียนผังงาน การเขียนผังงานนะคะมีเริ่มต้นนะคะ เด็กๆก็ใส่ไปเลยเขียนสัญลักษณ์ไปเลยนะคะเริ่มต้นนะคะให้เด็กๆทำไปพร้อมกันเลยก็ได้หรือไม่งั้นก็เปิดคลิปดูย้อนหลังก็ได้นะลูกเนาะ ให้เด็กวาดไปเลยค่ะผังงานสัญลักษณ์เริ่มต้นเนาะต่อมาลูกศรนะคะอันดับแรกเด็กๆต้องป้อนค่าอะไรก่อนคะเด็กๆต้องป้อนค่าอายุเนาะเพราะเขาบอกว่าเด็กที่มีอายุไม่เกิน10ปีสามารถเข้าชมฟรีได้เนาะป้อนค่าอายุต่อมา ใส่ไปเลยค่ะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า10ปีหรือไม่เขาถามว่าอยู่ในเงื่อนไขเราเห็นไหมคะเป็นสัญลักษณ์เงื่อนไขนะคะถ้าสมมุติว่าใช่ เด็กๆก็เป็นยังไงคะเขาบอกว่ายังไงคะเข้าชมฟรีได้ใช่ไหม ถ้าน้อยกว่า10ปีแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะคะถ้าไม่ใช่เราต้องไปดูเขาบอกว่าอะไรแต่ถ้าไม่ใช่ให้ต้องไปป้อนค่าอะไรคะเขาบอกให้ป้อนค่าส่วนสูงใช่ไหมป้อนค่าส่วนสูงมาดูกัน อันดับแรกนะคะถ้าสูงไม่เกิน120เซนติเมตรเนาะ ใช่หรือไม่ถ้าใช่นะคะเขาบอกว่ามีส่วนลดเท่าไหร่ลูก ส่วนลด 50% นะคะแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะไม่ใช่แสดงว่าเท่าไหร่สูงเท่าไหร่130เซนติเมตรใช่ไหมคะถ้าสูง130เซนติเมตรหรือไม่ถ้าใช่ลดเท่าไหร่ลูกลด 20% ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนไปเลย นี่ไงต่อมาส่วนสูงไม่เกินเท่าไหร่คะ140เนาะ ถ้า140ล่ะคะ140ก็ได้รับส่วนลดเท่าไหร่ลูกรับส่วนลด 10% ใช่ไหมคะก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะในการเขียนผังงานนะคะมันจะแยกออกมาประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูถ้าสมมุติว่า ถ้าสูงเกินกว่านั้นนะคะก็จ่ายไปในราคาปกติเลยก็คือไม่มีส่วนลดไม่ได้เข้าชมฟรีนะคะก็คือจ่ายราคาปกติเลยนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือมายังจุดเชื่อมต่อกันนะคะจุดเชื่อมโยง connector นะคะสุดท้ายแล้วก็สิ้นสุดหรือจบการทำงานนะคะในการเขียนผังงานนะคะก็จะมีประมาณนี้ให้เด็กๆสังเกตดูเลยว่านะคะเด็กคุณครูจะใช้สัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์และความหมายนะคะตามที่ครูแพรสอนไปเมื่อกี้ตามที่อยู่ใน สไลด์เมื่อกี้นะคะแล้วก็อยู่ตามหนังสือของเด็กๆนะคะในความหมายหรือสัญลักษณ์ของมันนะคะอยู่ในหน้าที่25นะคะ มาดูนะคะสัญลักษณ์ของมันก็จะตรงตามเลยถ้าป้อนค่าเข้าไปก็จะเป็นสัญลักษณ์ป้อนค่านะคะ อยู่ในเงื่อนไขตัดสินใจก็จะเป็นสัญลักษณ์อีกการตัดสินใจนะคะต่อไปการเข้าชมฟรีส่วนลดก็จะเป็นกระบวนการขั้นตอนการประมวลใช่ไหมคะก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูแพรก็จะฝากไว้นะคะก็คือไม่นานนะคะครูแพรก็ สอนแป๊บเดียวนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงเด็กๆก็สามารถไปเปิดดูชมย้อนหลังได้สำหรับคนที่ไม่ได้ดูคุณครูแพรสอนออนไลน์เนาะเพราะว่าคุณครูแพรวันนี้ครูแพรจะสอนออนไลน์นะคะ ช่วงเวลา บ่ายโมงครึ่ง ตามตารางเรียนของป.6/2 นะคะถ้าใครเข้าชมไม่ทันหรือไม่มีเวลาไม่พร้อมนะคะก็เดี๋ยวดูคลิปของครูแพรก็ได้นะคะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ สำหรับงานที่ครูแพรจะมอบหมายดังต่อไปนี้นะคะก็คือสมมุติว่าอาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์หน้าสิ้นเดือนยังไม่มีวี่แววว่าโรงเรียนของเราจะได้เปิดนะคะเนื่องด้วยสถานการณ์มันอาจจะยังไม่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวครูแพรจะนัดส่งนะคะใบงานพวกแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูแพรจะแจ้งไปยังกลุ่มหรือแจ้งไปยังครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวครูแพรจะทำแบบทดสอบการเก็บคะแนนของเรานะคะ เดี๋ยวครูแพรจะส่งลิงก์ให้นะคะอาจจะส่งไปในไลน์กลุ่มของเราในห้องนะคะแล้วก็จะฝากส่งครูประจำชั้นส่งแล้วครูแพรก็จะเอาไปลงในห้องเรียนของเราก็คือห้องเรียน Google Classroom นะคะเด็กๆก็ติดตามได้ทาง3ช่องทางนี้นะคะเดี๋ยวยังไงก็คลิปนี้เดี๋ยวครูแพรฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย